สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงจะมาแนะนำอาหารที่เป็นยานะคะ ครูแดงเองอายุ 60 ปี ไม่ป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ กระดูกแข็งแรง กระดูกเนี่ยเขาจะวัดเป็น3เฟสใช่ไหมคะ แดงเหลืองเขียว ครูแดงยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ หมอบอกว่า กระดูกดีมาก คราวนี้ อาหารที่ครูแดงกินเนี่ยก็เป็นอาหารทั่วไป แต่ว่ามีอาหารชนิดหนึ่งซึ่งกินเป็นประจำนะคะ ครูแดงไม่กินนม ไม่กิน กาแฟที่ใส่น้ำตาลก็รักษาสุขภาพนะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ทานประจำอาทิตย์หนึ่งประมาณ2ครั้งนะคะ คือน้ำผักปั่นนะคะ ถ้าใครติดตามครูแดงมาก่อนแล้วเนี่ยจะรู้ว่าครูแดงเนี่ยชอบปลูกผัก ผักที่ปลูกเองก็เป็นผักปั่นแทบทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นใบยะนาง ปลูกเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ อันนี้เป็นเคลซึ่ง มีประโยชน์มากมายเลย มีแคลเซียม มีวิตามินครบเลยนะคะ ครูแดงก็ปลูกเคล เพิ่งจะปลูกปีนี้นะคะเนี่ย เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งแคลเซียม เป็นแหล่งวิตามินนะคะ แล้วก็มีโหระพา อันที่ปั่นประจำนะคะ นี่คือใบมะรุม นี่เป็นเคลนะคะ ก็เด็ดมาทีละใบสองใบ มีอะไรก็ใส่ปั่นไปนะคะ ไม่ต้องไปทานแคลเซียมเสริม ไม่ต้องไปทานนมเลยนะคะ กระดูกแข็งแรง เนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกว่ามีอะไรบ้าง นะคะ เคลเนี่ยปลูกไม่ยากเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปศึกษาดู ใน YouTube มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสวนผักของครูแดงที่ปลูกไว้ปลอดสาร เมื่อเราจะปั่นเนี่ยเราจะต้อง ทานผักที่ปลอดสารเนาะ เดี๋ยวครูแดงก็จะมีพวกมันเบอรี่ มี มะเขือเทศที่ปลูกเองนะคะ ทุกอย่างจะปลอดสารทั้งหมด นี่มะเขือเทศนะคะ เนี่ยกำลังจะมีลูก ถ้าใครสนใจที่อยากจะให้สุขภาพดีเนาะ สุขภาพดีไม่มีขาย ก็ลองทำนะคะ ใครที่ป่วย พ่อแม่ป่วยอยู่ก็ลองปั่นผักให้เป็นอาหารเสริม ไม่ต้องไปซื้อยาเสริมเลยนะคะ มาลองดูกัน ก่อนที่จะไปดูการปั่น ครูแดงมีช่อง YouTube ชื่อครัวติดโบ By ครูแดงนะคะ ช่วยติดตามหน่อยจะมีของดีๆมาอีกมากมายนะคะ นี่เรามาดูกันวันนี้ครูแดงปั่นอะไรบ้าง อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ เรามาดูอย่างแรกวันนี้ยกให้เขาเป็นพระเอกคือคะน้าเคลนะคะคะน้าใบหยิก เนี่ยใน เว็บไซต์ต่างๆเขาขายกิโลละ400นะคะครูแดงปลูกเองเลย อันนี้เป็น watercress นะเป็น watercress ใส่ไม่มากนะคะใบมะรุม ใส่ไปแค่ใบสองใบปลูกไว้ต้นหนึ่งก็ ทานได้ยาวๆเลยนะคะ ทานฝักบ้างทานใบบ้าง เขาจะออกเผ็ดนิดๆมีใบตองโอ ใบเหม็นนี่นะคะ นี่พระเอกก็คือใบยะนางนี่เป็นยาเย็นนะคะ เป็นยาเย็น ต้องมีมะเขือเทศนี่ทำให้ผิวสวย ทำให้แก่ช้านะคะแล้วก็ บำรุง ระบบเลือด มีโหระพานะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลย นะถ้าใครสนใจลองไป search ดูนะคะว่าครูแดงหาข้อมูลมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นมันเบอรี่ซึ่งเป็นต้นของที่บ้านเคยลง YouTube แล้วนะคะ ก็เก็บไว้แบบนี้เดี๋ยวจะต้องเอาเข้า freeze เพราะว่าเก็บแบบนี้นานๆเขาจะขึ้นรานะคะ เอาเข้า freeze เป็น ส่วนๆไป ส่วนผักประเภทนี้เนี่ยเขาก็จะมีเผ็ดบ้างแล้วมันไม่อร่อย จะต้องมีของเสริมเข้าไป ที่เสริมคือ แอปเปิลนะคะใส่ไป1ลูกแต่แอปเปิลเนี่ย ก็ประมาณว่ายามั่งอะไรมั่งแว็กบ้างก็ต้อง ปอกให้เนื้อ ออกไปเยอะๆนะคะ ให้ส่วนที่เราคิดว่าจะมียาเนี่ยออกไป นะคะส่วนเม็ดก็ไม่ต้องเอาออกนะคะก็มีประโยชน์ ถามว่าอร่อยมากไหมก็อร่อยไม่มากนะคะแต่ว่าเราพอเรานึกถึงประโยชน์ปุ๊บ เราทานได้นะคะ แดงก็ทาน อาทิตย์หนึ่งประมาณ2ครั้ง3ครั้ง ก็ไม่ทานทุกวันนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดทานทุกวันนั้นมันจะมากไป วันไหนที่เรารู้สึกว่า เราเพลียๆหรือเราร่างกายเราจะบอกเราว่ามันจะแย่อะไรแบบเนี้ย ก็ทำทานตอนเช้า ก็ทำให้ไม่เป็นโรคนะคะไม่ครูแดงก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ก็ความดันเบาหวานอะไรนี่ปกติหมดเลยนะคะ กระดูกก็ปกติ ก็ลองทำดู แบบนี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ที่ ปั่นแบบนี้ทานแล้วก็แนะนำพวกเพื่อนแล้วก็พวกพี่ เขาก็บอกว่าดีนะคะ ตื่นเช้ามาก็โปร่งแล้วก็แข็งแรง นี่ทำงานได้ไม่เหนื่อยทำงานได้ทั้งวัน มะเขือเทศนี่จะเป็นมะเขือปู่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวทำให้หลอดเลือดดี เพราะวิตามินซี แล้วก็ทำให้ผิวสวย นี่ใบยะนางเป็นยาเย็น บอกคนเรานี่เป็นสัตว์กินพืชนะคะ กินพืชต้องกินพืชสดด้วย แต่พืชที่ต้มเนี่ยมันก็กลายเป็นความร้อนมันทำลายพวกวิตามินต่างๆไปหมดแล้วนะคะ อย่างน้อยวันหนึ่งเราต้องมีของสดเข้าไปบ้าง อย่างเช่นว่าเราทานลาบเนี่ยก็ต้องมีผักสดทานเข้าไปนะ ส่วนมะรุมเนี่ยไม่เอาก้านนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นเราจะเสียหาย เอารูดเอาเฉพาะส่วนใบ ใครไม่มีครบเหมือนครูแดงก็ได้นะคะ มีแค่ใบยะนาง มะเขือเทศ มีผลไม้สับปะรดมีอะไรใส่ได้เลยนะคะ ถามว่าจะเอาแช่ตู้ไว้กินนานๆได้ไหมได้แต่ไม่ดีนะคะ วิตามินเนี่ยเขาก็จะหมดภายใน 15 นาทีอะไรแบบนี้มันก็ค่อยๆลดลง ก็เราก็ควรทำแล้วก็ทานเลยนะคะ นี่คะน้าใบหยิกกำลังเป็นที่นิยมนะคะ ใครจะปลูกเนี่ยปลูกได้เลยนะคะ ปลูกง่ายมากเลย ดินร้อนๆแรงๆนะครูแดงปลูกไว้เขายังเป็นเลยนะคะ ใส่ไปเลยเนี่ยยอดของสมุนไพร เขาจะไม่มีรสอะไรเลยนะคะเนี่ยคะน้าใบหยิก เราปรับรสด้วยแอปเปิลถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งไปได้นะคะ น้ำก็ใส่ตามพอใจ ถ้าบ้านเรามี4คนก็ใส่ไปเต็มโถก็ไม่ฟิกว่าจะเอาน้ำเท่านั้นเท่านี้นะคะ เพราะเราเป็นอาหารเสริมเนาะเราไม่ใช่ว่าเป็นยาหรือเราป่วยเราจะต้องกินอย่างคนที่เขาเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะกินอย่างนี้วันหนึ่งเนี่ยหลายโถหลายแก้วเหลือเกินเขาก็หายได้นะคะ ก็ลองไปดูว่าจริงไหมนะคะ วันนี้ครูแดงแค่ว่ามาบอกเรื่องดีๆที่ทดลองด้วยตัวเองมา ให้สมาชิกหรือ FC ได้ทดลองทำนะคะพ่อแม่ป่วยหรือเราต้องการจะฟื้นฟูสุขภาพแบบนี้นะคะ ลองทำดูนี่ทดลองมาแล้วกับตัวเองก็ดีนะคะ ก็ทำให้ดู แล้วก็ทำแบบง่ายๆเนี่ย กรองก็กระชอนบ้านเรานี่แหละค่ะ คนใครที่กลัวแก่นะคะ ต้องทำเลย เพราะว่าอันนี้เป็นคอลลาเจนธรรมชาติ ที่เราเอาไปเสริมภายในนะคะ ไปทาภายนอกก็ มันไม่ซึมเข้าต้องออกมาจากภายใน นี่อันนี้ได้2แก้วนะคะ ลองทำทานกันนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย ผักข้างบ้านของเรา ติดตามครูแดงหน่อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง สวัสดีค่ะ